กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมของ มาโดกะนะครับ Magical Girls นะ ก็ตอนนี้นะครับมีตัวกิจกรรมสุดท้ายนะครับ เปิดให้เล่นแล้วนะครับ อยู่ขวาล่างนะ ตรงนี้นะครับ Exclusion Zone นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นการตีบอสนะครับ ก็เป็นการตีบอสทั้งเซิร์ฟเลยนะนะครับ ก็จะมาให้ตีเจ้าบอสตัว Uncrown ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งเซิร์ฟเนี่ยสามารถตีบอสตัวนี้ได้ถึงระดับที่เขากำหนดนะครับ ก็จะรับของรางวัลไปได้เลยนะ ครับ โดยที่ของรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับ ถ้าเกิดทำบอสลดเลือดได้ มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รับของครับ ตามนี้เลยนะ สูงสุดนะครับ ถ้าเกิดฆ่าบอสตายนะ ได้เพชรด้วยครับ อีก สองร้อย นะ เนี่ยครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ต้อง รวมแรงรวมใจนะครับของทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อจัดการเจ้าบอสตัวนี้นะ เราสามารถดูได้นะครับว่าบอสตัวนี้มันมีความสามารถอะไรนะครับ กดทางซ้ายนะ นี่ครับ เป็นตัวสีฟ้านะครับ บอสตัวนี้จะเพิ่มแรงโจมตีของตัวเองครับ กับ speed ครับ ทุกๆสี่ turn นะ เป็น passive เลยนะครับ อันนี้ ก็พยายามจัดการ ทำ damage แล้วกันนะ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่บอสมันจะโหดมากๆนะ นะครับ ก็สามารถดูเงื่อนไขในการตีได้นะครับ ก็เราสามารถสะสมการตีได้สูงสุด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ เอ่อ ไอตัวรอบเนี่ยมันจะรีทุกๆสองชั่วโมงนะ มันจะเพิ่มให้ทุกๆสองชั่วโมงนะครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถ test ได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเกจ เอช พี ครับที่บอสเหลืออยู่นะ ของรางวัลก็ถ้าเกิดบอสเลือดลดเหลือเท่าไหร่ครับ ก็รับตามนั้นเลยนะ ครับ ตอนนี้ก็ ตีกันไปนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ บอสเหลือเลือด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถ test ได้นะ กดตรง Simulation Battle ตรงนี้นะครับ test ได้ครับ ว่าทีมไหนแบบทำ damage ได้เยอะสุดอะไรเงี้ย ของผมผมใช้ทีมนี้นะครับ ใช้ทีมนี้ ก็เดี๋ยวผมจะตีจริงเลยแล้วกันนะครับ เพราะผม test มาแล้วนะ เอาละปะลุยเลยแล้วกันครับ อ่าของผมก็จะใช้ทีมนี้นะครับ ก็หลักๆก็ lobelia นะ
メイドに行け。
ทำหน้าที่ชะลอเกจศัตรูครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรูครับ
迅速に解決します。
ชิฮายะก็ทำลายเกราะไปนะ
隠れても無駄です。
แล้วก็ซีริอุสครับ เป็นตัว damage dealer ครับ
命中しろ。これ式のこと。狙え。
แรกๆบอสก็โจมตีเบาอยู่นะ
裁きを受けよ。
หลังๆนี่ โหดแน่นอนครับ เพราะว่า passive ของบอสครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ speed ครับ ทุกๆสี่ turn นะฮะ บอสมี buff ด้วยนะครับ ตัวเกราะของเขา
撃て。メイドに行け。
迅速に解決します。これ好きのこと。ターゲットロック狙え。勝者はこちらへ。さあ、命中しろ。
เล่นนะเถิดแบบว่าเราจะเล่นแบบ auto ก็ได้นะ หรือว่าเถิดอยากเน้นแต้มเยอะๆครับ ก็ manual ก็ได้ครับ
この程度か。
manual ก็จะเนี้ยบกว่านิดนึง
そこです。
บอสก็จะเป็นแบบมีเลือดเป็นขั้นๆไปอย่างนี้นะฮะ
二点一流。よ
เอาละ buff บอสหายไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงทำ damage ฮะ
勝者はこちらへ。消えなさい。さあ、この程度か。撃て。
บอสเริ่มตีแรงแล้ว
受け止めろ。隠れても無駄です。メイドに行け。迅速に解決します。撃て。
ก็ตีไปเรื่อยๆนะ โอ้ยหมื่นหนึ่ง
狙え。
เอาแล้วครับ ชีฮายะเกือบตายแล้ว
さあ、隠れても無駄です。この程度か。
อืมดีมากครับ ไปโจมตีเฮียรินนะ
勝者はこちらへ。
เฮียรินเราถึกอยู่แล้ว
裁きを受けよ。二点一流。
เอาล่ะ ทำลายเกาะก่อนนะ
よ狙え。
บอสนี้ถ้ามี buff เกาะนี่ โอ้โห เราก็ทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ
この程度か。受け止めろ。そこです。撃て。さあ、この程度か。消えなさい。ターゲットロック。勝者はこっち。撃て。二点一流。迅速に解決します。
เราตีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ รอลุ้นอย่างเดียวว่าบอสจะ random อัดโดนตัว damage เราหรือเปล่านะ ถ้าบอสยังตีเฮรินอยู่เราก็โอเคนะฮะ
そこです。
สวยงามมากครับ บอสตีเฮรินนะ
裁きを受けよ。
消えなさい。さあ、勝者はこちらへ。この程度か。
เยี่ยมมากครับผม
二千一流。
<laughs> ว่าตีเฮียรินอย่างเดียวเลย เข้าทางมาก
よ。撃て。隠れても無駄です。
โอ้ย เริ่มตี lobelia ละ
はあ。
แต่ยังดีครับ ยัง ยังตีเบาอยู่เพราะว่ามี buff ไอตัว debuff ของเรานะ
消えなさい。
ถ้าไม่มีนี่น่าจะตายไปแล้วครับ lobelia พยายามเลี้ยง debuff ไว้ให้ได้ครับ ต้องภาวนาให้ติดบ่อยๆ โอ้ย โดนไปหมื่นหกนี่ไงเรียบร้อยแล้ว
二千一流。
นี่ขนาดมี debuff นะครับ พลังโจมตีลดลงนะ
よ。
เอาล่ะ น่าจะมาถึงได้แค่ตรงนี้แหละ
そこです。
ไม่ติดเกราะแตกด้วยบอส
命中しろ。
โอ้โหเรียบร้อยครับ
腕をな、刀剣はいつか折れる。消えなさい。命中しろ。この程度か。
โอ้โห โดนท่านี้
な、この手。
เรียบร้อย โอเค
そんな、指揮官、
เอาล่ะทำ damage ไปได้ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน
生徒たちは頼んだ。
นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า ทีนี้เราสามารถดู ranking ของเราได้นะครับ ตรงขวาบนนะ แล้วก็ดู ranking ของเพื่อนๆในเซิร์ฟได้ด้วยนะครับ ว่าใครทำ damage ไปเท่าไหร่นะ ก็ของผมอยู่ที่อันดับ ยี่สิบห้า นะครับ ทำไป ห้าแสนหกหมื่น ตอนนี้อันดับหนึ่งเนี่ยทำไป เจ็ดแสน นะ นะครับ ก็มันมี ranking reward ด้วยนะ อันดับ หนึ่งถึงห้าสิบ นะครับ ได้เป็นตัวมงกุฎตรงนี้นะ นะครับ ก็มีของรางวัลถึง ranking หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อันนี้ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะได้กรอบรูปสวยๆนะครับ ก็ทำ ranking ให้เยอะๆแล้วกันนะ ของผมก็ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลุยบอสนะ นี่จะเห็นว่าผมทำ damage ไป ห้าแสน กว่าเนี่ย บอสเลือดไม่ลดเลยนะครับผม ยังอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ก็ต้องรวมแรงรวมใจกันตีนิดนึงนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ทีมที่ผมใช้ก็ work อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะนะครับ โอเค ก็อย่าลืมมาตีบอสกันนะ อย่าลืมครับว่าทุกๆสองชั่วโมงครับ บอสมันจะเราสามารถตีเพิ่มได้นะครับ หนึ่งครั้งนะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ ลืมบอกไปนิดนึงว่าของรางวัลน่ะ คนที่มองว่าจะได้เพชรสีชมพูอ่ะ มันไม่มีนะ นะครับ โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย